โอ้นี่ตรงไรน่าจะ ต้องเอาไปนะครับ โนมอายาลังกานี่อายาลังแก้วอ้าว นี่อายาลังกา นี่สวย สนี่จันร้อยอยู่นี่ปะนี่ ได้มาเลย อย่านักแต่เดี๋ยวมา ลายชัดร้อยนะครับเพื่อนๆดีแต่ว่าเยอะจังมีดเว้งเลย เอาหวัดดีครับผมพบกับผมเด็กในมุ้งอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวก็ว่าพาเพื่อนๆมาหาไม้ด่างนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีไม้ด่างอะไรมั่งนะครับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับตามมาเลยนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆมาเลยต้นนี้นะครับ แล้วนี่จันนะ จันมโนราครับนี่ต้นนี้ จันมโนราช่วยคัดนะครับโอ้ ตอนนี้มันเก๋จังเลยนะครับเพื่อนๆบอกว่า ลำต้นมันยาวนะครับ นะครับบัวมกอยู่กับหลัง สวยนะครับต้นนี้ จันมโนรานะครับ หรือว่าจันตะโครบ โอเคครับเดี๋ยวเดินลงไปเลยริมนุ่นว่านะครับผมเดี๋ยวก็คอยขึ้นควนทีหลังนะครับ ตามมาเลยนะครับเรื่อยๆนะครับ หมด ก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆมีเสน่ห์จันดำไปนะครับตรงนี้เสน่ห์จันดำล้วนๆเลยนะครับตรงนี้นี่ดูเสน่ห์จันดำนะครับ หน้าใบก็กลำแบบสีเขียวคล้ายๆเงินนะครับเนี่ย คล้ายๆนะครับคล้ายๆสีเงินเลยหน้าใบ แล้วก็กอนี้นะครับกอนี้มาดูกอนี้ก็สวยนะ นี่ เพื่อนๆสวยขาดขาด เดี๋ยวก็เดินเรื่อยๆนะครับเดินตามมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆมาดูต้นนี้นะครับ นี่ไม่รู้เป็นเสน่ห์จันไรนะครับใบยับยกเหลืองๆนะครับ แต่การออกสี น้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล ดูนะครับสวยนะครับต้นนี้ หัวเขายาวยังเดี๋ยววะ แต่อันนี้ยับยกเหลืองๆนะครับการ เสน่ห์จันปานี่ผมไม่ค่อยแน่ใจแล้วครับตอนนี้คือว่ามันไกลเยอะนะครับ ใครมีความรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผม กาเพื่อนๆเดี๋ยวเดินมาหน้าเรื่อยๆนะครับ เดินตามมาเลย เดี๋ยวเราจะเล่เรื่อยๆนะครับ นี่โกเล็กๆแบบนี้ก็สวยนะครับนี่โกเล็กๆแบบนี้ สวยเหมือนกันนะครับ โกเล็กแบบนี้ เนี่ยครับ สวยทั้งปีนะครับ ไอ้ยา นี่เพื่อนๆมาเลยเจอเร็ว ไอ้ยาลังกา ด่างเรื่องนี่มาเลยนี่ด่างเรื่อง นี่ยาใส่มันไม่ด่างใบยอด มันด่างใบล้างนะครับเพื่อนๆ เอาไปลุนใบไหมใบนี้ไม่ด่างแล้วนะ ไม่ปลื้มไม่ปลื้ม นี่ถ้าว่าเราตัด เม็ดให้มันแตกไหมนะครับน่าจะด่างนะครับ พอที่บ้านผมทำปนั้นนะครับมีด่างหลายต้น เดี๋ยวเราตั้งต้นไม้ไปก่อน เอาต้นนี้ไปกันนะครับ นี่ ท่อนแบบนี้ของผม ทำไมท่อนดำเปลือนี่หัวมันยาวจัง ต้องเอามีดขุด ไอ้ยา โอเคครับเดี๋ยวขุดได้เสร็จเดี๋ยวคอยดูกันดีกว่านะครับผม ก็โอเคครับเพื่อนๆได้มาแล้วนะครับ นี่ผมกล้าว่านี่ดู ผมกล้าว่าไปถึงตัดให้เลือใบด่างครับใบเดียวแล้วก็ ปลูกนอนแบบนี้เลย แล้วด่างชั่วครับ ผมมีประสบการณ์เลยนะครับมีด่างที่บ้านนะครับด่างขาวนะครับ ตอนนี้กลายเป็นด่างชมพูนะครับ ใบหยดออกมาเป็นด่างชมพูเลยชมพูปนขาวนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆนะครับผมข้างหน้านู้น ตามมาเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บมีดแป๊บเดียว โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงดงเสน่ห์จันทร์นะครับผมได้เดินมาผมเป็นเสน่ห์จันทร์แปลกๆไปอยู่ เดี๋ยวว่าเลขนี้ก่อนนะครับ อาจจะลังกา เสน่ห์จันทร์เกี้ยวนะครับ แต่ใบเขาเหมือนมาโนรานะครับ แต่เป็นเสน่ห์จันทร์เกี้ยวนะครับสวยนะครับตัวนี้ผม ฟอร์มมันสวยนะครับ สมบูรณ์ถูกใบไอ้ยา ค่ะเดี๋ยวเดินลงไปเลยข้างหลังนี่ดีว่านะครับตามมาเลย โอ้ นี่ ยัง นี่แหละเพื่อนๆไม่ช่วยผม จันแดงนะครับ นอน โอ้สวยก่อนนี้ฟอร์มสวยตอนนี้เขาได้นะครับ นี่ถึงก่อนนี้ลาวเลยนี่ เสน่ห์จันทร์เขียว นอนใบโพเห็นไหม สวยอย่างแรงเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลังกะ นี่ไหลลงมาเลย นี่เล่ อู้นู่เล่นู่นู่ตอนนู้น เล่นู่แดงเจ็ด โอ้นี่มันโอ้ยตาโลเลยผม ตาลูกว่าวนะครับ นี่จันแดงลาก่อนนี่ อย่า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  โอ้ขอนี้ก็สวยนะครับข้ามาเล็กแค่นะครับเพื่อนๆโอ้สวยหลายโก้นะครับ ที่มันน้ำปรับ ดีใจเลยวันนี้ ได้ด่างแค่ต้นเดียวก็ไม่ปลื้อนะครับแต่ว่าเจอแบบนี้ ไหน โก้นั้นก็ช่วยนะครับนู่ก็ช่วยนะครับโก้นี้ โก้นี้โก้นี้ก็ช่วยนะครับ มันดูแบบนั้น ไอ้ยา หัดช่วยอะไรเดียดเลยนะครับ นี่โกนี้ที่ห้ามอยู่นี่ โกนี้ตรงใจน่าจะ ต้องเอาไปนะครับ เพราะมันช่วยจริงครับโกนี้ หยดแดงเปลบเลย อย่าลังกะ สวยนะครับ นี่ก็สวยนะครับโกนี้ มันทั้งปีเลยนะครับเสน่ห์จันทร์ ยอมนี่สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆไม่เห็นมีด่างเลยแต่ว่า เดี๋ยวถ้าว่าเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อตัดสินใจแป๊บครับเอาโกนี้โกนี้ นี่ก็เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับ โกนี้ก็ห้ามลาวนี่อยู่ใต้ว่างก้าเลยโกนี้ นี่โกนี้ นี่ โกนี้ก็ห้ามโอ้ อย่าลังกะเดี๋ยวเดินมาเลยข้างหน้าก่อน โอ้ยา สวยวุ้ โนมอายาลังกะนี่ อายาลังแก้วเก้า นี่อายาลังกะ นี่สวย เสน่ห์จันทร์ร้อยอยู่นี่ปะนี่ ตอนนี้เสน่ห์จันทร์อะไรครับผมก็สัมผัสเพื่อนๆนิดไอ้นี่ผมไม่รู้จักจริงนะครับผมไม่เคยเจอ การแดงครับ ตรงกลาง เห็นนะครับเป็นสีเหลืองมาเลยนะครับถูกใบนะครับ ขอนี่เอา หลายขอเลยรู้สึกว่าแต่ผมไม่เอาอะ ก็โอเคครับ เดี๋ยว ขุดกันเลยดีว่านะครับผมก็ ไปรอชมต้นขุดเสร็จนะครับว่าได้กี่ต้นนะครับโยมนี่ก็โอเคนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ขุดมาแล้วนะครับผม ได้มาต้นนี้นะครับการสีดำนะครับแล้วก็หน้าใบออก ไข่ๆคำๆนะครับดำๆแต่ว่าไม่เชิงว่าดำนู่นนะครับ ก็น่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะครับแต่มองแต่ไกลนึกว่าดำโบราณเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้อันฉายไม้นะครับ แล้วก็มาเสน่ห์จันทร์แดงนะครับผมการแดงนะครับ ใบออกคล้ายๆใบโพธิ์นะครับ แล้วก็นี่ นะครับเพื่อนๆเช็คปวดแล้วนะครับวันนี้ นี่น่าจะเป็น แดงโบราณนะครับผม นะครับขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับดูใต้ใบ บางที่บางพื้นที่นะครับใต้ใบจะแดงมันเลยทุกใบนะครับ แต่นี่แดงโบราณแน่นอนนะครับเพราะว่าลักษณะท่าทางนะครับกับใบอื่นนะครับจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆดูนะครับ มันจะไม่เหมือนกัน นะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ต้นที่ว่าผมชอบที่สุดก็คือต้นนี้นะครับ อย่าหักนะ พลัดเมื่อกี้นะครับ เสน่ห์จันทร์เลยเหมือน ตรงกลางเป็นสีเหลืองมันเลยนะครับ แล้วแปลกมีอยู่ต้นเดียวนี้ นะครับต้นนี้คือช่วยจริงนะครับ ชอบผมชอบเลยครับตัวนี้ ขาหนึ่งต้นนะครับหลายต้นนะครับได้หลายต้นนี่เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับเห็นมันติดกันนะครับถึงต้นหนึ่งก็เอาไปบ้านแล้ว ใบพลูนะครับต้นนี้ แล้วก็เสน่ห์จันทร์แดงนะครับแดง นะครับที่เลือกก็แดงแล้วก็มีด่างนะครับ นะครับเนี่ยมันตั้งไป เยอะแยะนะครับอันนี้ก็ต้นไปเลยนะครับยังไม่ต้องง่ายเลยแล้วนะครับตอนนี้ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวก็เดินไปเลขกันโตนะครับข้างหน้านะครับก็ไปติดตามชมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เพื่อนๆเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวต้นไม้ตั้งไว้สามแยกนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปหาข้างหน้ากันดีกว่านะครับผมมันรึงรังแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆมาเล่ควักผ้าพุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ได้เจอควักผ้าพุ่มที่ว่าสวยนะครับ นี่เลยกอนี้นะครับ สวยนะครับกอนี้สวยนะครับเอาครับกอนี้เอาแน่นอนนะครับ สวยนะครับกอนี้สวยจริง สวย อย่าผมไม่เคยเห็นนะครับที่เงินแบบนี้ แต่ก็มากอนี้นะครับ กอนี้ใบยิกยักนะครับตั้งกอเลย เนี่ยครับใบกลางเป็นยิกยักนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเอามีตีอีเมียแป๊บเดียวนะครับ นี่สวย แต่ติดเรชูแล้วเนี่ย ใบเรชูนะครับติด สวยครับเพื่อนๆนี่ กกับผมนะครับสวยจริงครับตัวนี้ สวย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  โอเคนะครับ เดี๋ยวอีกคน ปลูกไอ้ไม่มีที่นอนเลยนะครับ ไว้ในบ้านมั่งนอกบ้านมั่งนะครับ สวยนะครับตัวนี้ เอาโอเคครับเดี๋ยวเอากอนู้นอีกกอนึงนะครับ สวยนะครับกอนี้ก็สวยตั้งไว้นี่ก่อน เหลือกไม่ตกนะครับเอาไปทางเพจนี้ เห็นไหมนะครับมันยิกยักนะครับเอาไปพื้นนะครับ นี่ได้แหละกอเลยนะครับ กวักพุ่มล้าวนะครับเล่นกวักพุ่มล้าวนะครับ กวักพุ่มนะครับ เอาไปทางดินเนี่ย กะโอเค เดี๋ยว พลีดลงไปกลางเลยนะครับ เดี๋ยวกลับไปเลยริมนุ่นไกวตาปรานูทักนิดนะครับ ตามมาเลยนะครับ กาโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงริมคลองแล้วนะครับแล้วก็ต้นไม้ก็กว่าพุ่มนะครับตั้งมาข้างบนพระเนจันนะครับตั้งไว้รถตั้งมาแล้ว แล้วก็มาเล่ดีนี่ดีดีดีอย่าลังกา แล้วกวักบาพุ่มอะไรนี่ใบเย่ปนี่ฮาโรยอย่าลังกา ดูจ้ะ โอ้ยเพื่อนๆนู่นเลยก่อนนู่น ดูเดี๋ยวผมพอเดี๋ยวผมเหนียวอยู่บนดูอย่าไปฮะแต่ละตัว โอ้ยกับเล่ได้สวยนะก่อนนี้นะ ก่อนนี้สวยนะครับเอาได้นะครับก่อนนี้ ดู คุยไปเอาก่อนบนนู้น โอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นไปกุดเลย ไม่ช้านะครับช้าอยู่ไม่ได้ โอ้โหนี่ อย่าลังกะ อย่าลังเกีย โอเคนะครับเพื่อนๆได้โขดควักกว่าผมมาแล้วนะครับ นี่ อย่าใบนี้ฮักเดียว อย่าลังกะ ครับผมเห็นโกมันเยอะนะครับผมเลยเอานะครับ เดี๋ยวเราค่อยพาไปแต่งได้นะครับ เอาตังฟรีแล้วนี่ โอเคครับนะตั้งมาก่อน โกมันเยอะนะครับมาไหนได้นะครับก็กับผมเยอะเป็นนี้ ก็ผมป้านะครับแล้วก็โกนี้ ถ้าโกกันนะ นี่ เล่เพื่อนๆไปความมามของมันครับ ก็โอเคครับตั้งมาตรงนี้ นะครับสวยพี่ กา เดินเล่ริมๆนี้นะครับ นี่เพื่อนๆเล่นะครับ มีพญาจงอางนะครับ ด่างไม่มีเลยนะครับ นี่ก็พญาจงอางนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินเล่เรื่อยๆนะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆอย่าเจอแล้วนะครับ อันนี้โกนี่ควักกระพุ่มลายเข้มมากเลยนะครับโกนี้ มุดแล้วนะครับ เฟี้ยวฉาดนะครับเฟี้ยวงู มุดแล้วนะครับ ได้มาเลย อย่านักเลยเดี๋ยวไม่ ลายชัดร้อยนะครับเพื่อนๆดีเดี๋ยวเยอะจังมีดเว้งเลย นี่เดี๋ยวลายด้วยร้อยอย่าลังกาเลย จะเอาไปสองนิ้วโป้ง <laughs> ก็เอามุกลวงเนมมาใจดิ อย่าลังกาเดินมาเรื่อยๆนะครับหมูนุ่งก็ร้อยร้อย นู่น อย่าลังกา ก็เพื่อนๆเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเดินไปเลยตรงนู้นทักฮิตนะครับ ไปเลยท่านี่จันนะครับว่ามีด่างไม้นะครับก็ตามกันมาเลยนะครับผม ก็เพื่อนๆอย่าลังกะมาเลยกอนี้ ดูนะครับกอนี้เสน่ห์จันทร์เดี๋ยวว่าใบสวยจริงนะครับกอนี้ สวยตุกกอเลยนะครับเดี๋ยวผมเมาวันนี้ อย่าลังกาอดใจไม่ไหวนะครับต้องเอาแล้ว นี่ข้างบนนี่ก็มีเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ นี่วันนี้เสน่ห์จันทร์ดำนะไม่เอานะครับ นี่เอากอนี้กอเดียว เดี๋ยวผมจะตัดไปโถนนึงนะครับเพราะว่าโถนนี้มีรากอยู่นะครับ ตัดไปโถนเดียว ดูนะครับ มันมีรากนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไว้ตาย นอนเลยเพื่อนๆอย่าไปอันเน็กเลยแต่ว่าช่วยนะ พลาดเลยคนนี้ ไอ้นู่นเป็นเสน่ห์จันทร์ดำนะครับการดำปีเลย นะครับแล้วก็นู่นจันแดง นะครับ นี่ เดี๋ยวผมว่าไปเลยพญาจงอางก่อนที่นะครับว่าด่างไม้นะครับ นี่เพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าไม่ด่างนะครับแต่ว่าเยอะมากดู เหล่กับหน้าผมนะครับเหล่อันนี้เยอะจริงครับตัวนี้ แต่ว่าไม่เอานะครับ ไว้เป็นแน่ๆพญาจงอาง ที่บ้านเยอะแยะนะครับ เด็กเสน่ห์จันทร์ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆผมว่าเดี๋ยวผมมีกลับไปที่ตั้งต้นไม้นะครับแล้วก็ไปรวบยอดได้เพื่อนๆเล่นะครับว่า ได้กี่ต้นได้อะไรมั่งแบบชัดเจนกันเลยนะครับผมโอเคนะครับ ไปเลย ก็โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงเลยนะครับ ก็ได้ กวักประพุ่ม ใส่บิ๊กนะครับใส่ดึกดำบรรพ์นะครับผม ก็มีทั้งลายชัดและก็ลายไม่ชัดนะครับ อันนี้ลายสวยนะครับตอนนี้ลายอีกต้นหนึ่งลายไม่สวยเท่าใดนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าว่าเกิดปัญหาพาไปเลี้ยงตายก็คือเดี๋ยวผมจะตัด เอาเลือดเท่าเดี๋ยวต้นมันนะครับ เอาแต่หัวโตมัน ให้มันแตกไหมนะครับพอเห็นขาวโครงเขาเยอะดีนะครับ แล้วก็กวักประพุ่มใบยิกนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ลายแปลกเผือนนะครับก็กวักประพุ่มนะครับ ก็ลายต้นนะครับตรงนี้เป็นซิปเลยนะครับ แล้วก็กวักประพุ่มนะครับเสน่ห์จันทร์นะครับ เสน่ห์จันทร์แปลกประหลาดนะครับ โอ้กวักประพุ่มมีด่างอยู่ต้นนึงนะครับอยู่ในเรียว โอ้เด้ ด่างเรื่องนะครับ กวักประพุ่มด่างเรื่องนะครับต้นนึง ใบพับ ถึงก็ เสน่ห์จันทร์นี่บอกเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ เสน่ห์จันทร์แปลกประหลาดนะครับ <laughs> ผมยังไม่โตนะครับไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับแต่การของเขาสีแดงนะครับ เสน่ห์จันทร์นะครับการสีแดงแล้วก็ตรงกลางเป็น สีเหลืองนะครับผมสวยนะครับตัวนี้สวยจริง แล้วก็สีเหลืองนะครับ จันแดงโบราณนะครับเริ่มเยี่ยวเลยนะครับเดี๋ยวก็พาไปเชน้ำนะครับ แล้วก็นี่ เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับใบโพธิ์นะครับ ตอนนี้พูดแน่นอนนะครับชัดเจน แล้วก็สีเหลืองก็มีด่างนะครับเสน่ห์จันทร์ด่าง เรื่องนะครับ แล้วก็เสน่ห์จันทร์ดำนะครับ แดงดำปนกันนะครับแล้วก็เขียว รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ30ต้นน่าจะได้นะครับผมทั้งหมดนะครับ เสน่ห์จันทร์นะครับ แล้วก็ไม่รวมกับของผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ พบกับผมคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ